สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันแปด นะคะรถบ้านมือเดียวออกห้างสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะบอกเลยว่าเดิมทุกจุดโครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะสีสวยนะคะสีเทานะเลขไมล์ใช้งานไปอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะคะกับราคาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้นะคะลูกค้าผ่อนเพียงเดือนละ สี่ถึงห้าพัน ต่อเดือนนะบอกเลยว่าถูกมากๆนะคะผ่อนถูกผ่อนสบายแน่นอนนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะหรือลูกค้าท่านไหนนะสนใจซื้อสดเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์หรือลิงก์อดีตด้านล่างใต้คลิปนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะตัวตัวนี้นะ Toyota Vios นะคะ Gen หนึ่ง นะคะตำนานนะคะรุ่นนี้สภาพสวยงามนะรถบ้านมือเดียวเจ้าของมือเดียวนะคะ ล้อแม็กอลลอยค่ะ นะคะเดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่นะคะไม่ต้องห่วงเลย สภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ สีสวยนะคะคันนี้นะสีสวยงามนะ เดี๋ยวเปิดชมด้านในสักครู่ ด้านในปีศูนย์แปดถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะสภาพค่อนข้างดีใครที่ชอบนะคะอยากได้รถเอาไว้ใช้ขับนะ ขับภายในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาถูกมากๆราคาดีมากๆคันนี้ นะด้านในก็สภาพดีนะเดี๋ยวเราปรับสภาพอีกนิดนึงบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ปรับสภาพนิดนึงสวยแน่นอนนะคันนี้นะคะเบาะหนังสีเบจนะคะคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวเปิดให้ชมนะคะตามจุดสำคัญต่างๆนะกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เครื่องเงียบค่ะคันนี้นะคะเครื่องไม่ดังไม่เยิ้มนะไม่เคยชนหนัก นี่รถสภาพแรกเข้านะคะก็จะประมาณนี้เลยนะรอบปรับสภาพปรับสภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคันนี้นะปรับสภาพสวยงาม น่าใช้งานแน่นอนค่ะ สีสวยนะคะคันนี้สีเทาฟ้า นี่ด้านในให้ชม เลยนะรถเข้าใหม่นะตอนนี้ก็ช่างก็ได้ทำการรื้อแล้วแหละนะคะปรับสภาพ โซนไหนต้องเก็บงานแล้วก็เอาถอดออกมาล้างมาเก็บงานนะคะ ไม่เคยดมแก๊สนะคันนี้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบได้เลยค่ะ ใช้น้ำมันล้วนนะคะคันนี้ เติม เก้าสิบเอ็ด อี ยี่สิบ เก้าสิบห้า ได้หมดนะคะ ผ่อนสี่ห้าพันเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะปี สองพันแปด ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ บอกเลยว่าได้รถไซส์นี้นะคะ ราคานี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ Toyota Vios ทนจริงๆนะรุ่นนี้เนี่ยเครื่องดีอึดถึกทนมากๆอึ๊บนี่เลยค่ะห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องก็สวยงามหมดเลยนะเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าทนมากๆเอมมี่ก็ใช้รถที่เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะไม่เคยชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้ดูรอยน็อตต่างๆ สวยงามนะนะคะไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขใดๆทั้งสิ้นนะคะน็อตเบ้าโช้คสวยงาม ไม่จมน้ำแน่นอนนะคะ รถในกรุงเทพนะ รถใช้งานในกรุงเทพนะคะอืมสวยงามมากๆนะคะตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้หมดนะคะ ไมล์เดิมแน่นอนนะ ไม่มีการกรอไมล์แน่นอน ไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ไม่เกินนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น นะ สวยงามมากๆ แบตเตอรี่ใหม่นะคะ แล้วก็ของเหลวต่างๆ เราดูแลเป็นไทยให้หมดค่ะ สวยงามนะ คันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันแปด คันนี้นะ ใครที่ชอบรถแบรนด์หลักราคาดีผ่อนสบายคันนี้เลยนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดห้า อี Toyota Vios ค่ะ ใครที่สนใจนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่แฮนไลน์ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ